ปิดท้ายกันที่พี่เอ๊ะ อิศริยานะคะที่ได้ออกมาเปิดใจค่ะถึงสาเหตุที่เธอได้ครองตัวเป็นโสดมาอย่างยาวนานนะคะพร้อมกับเรื่องที่เธอเนี่ยไม่เคยนึกถึงเรื่องแต่งงานเลยด้วยค่ะ ตั้งธงครองความโสดมายาวนานนะคะเพราะว่าผู้จัดละครคนเก่งเอ๊ะ อิศริยาก็ขอเลือกที่จะมาโฟกัสงานเป็นหลักค่ะอีกทั้งยังก็ไม่เจอคนที่มาทำให้สามารถเปลี่ยนความคิดได้นะคะจนไม่ไหวค่ะคุณแม่ถึงกับต้องเอ่ยปากเลยว่าขอให้ไปมีครอบครัวค่ะล่าสุดพี่เอ๊ะ อิศริยานะคะก็เผยว่าตอนนี้แฮปปี้กับชีวิตโสดมากเนื่องจากได้ปฏิญาณกับตัวเองเอาไว้นะคะตั้งใจไม่คิดที่จะมีแฟนตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าเห็นคนรอบตัวรวมถึงคุณแม่เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักค่ะแต่ถึงอย่างไรตัวเธอเองก็ไม่ได้กลัวความผิดหวังนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เคยรักใครแล้วก็พบความผิดหวังแต่ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขดีแล้วเวลาที่มีหนุ่มๆมาตามขายขนมจีบเนี่ยตัวเธอก็จะปฏิเสธด้วยการโอนสายให้คุณแม่รับหน้าตลอดไปฟังเสียงพี่เอกันค่ะ
โสดซะทีเดียวนะคะ แค่ว่าถ้าเรามีแฟนแฟนต้องทำให้เรามีความสุข อาจจะต้องมีความสุขไม่ต้องเท่าครอบครัวหรอกค่ะ คือแต่อย่างน้อย มันก็มีสุขมากกว่าทุกข์อะค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าถ้าสมมุติเราเจอคนที่ใช่ เราอาจจะที่จะคบแต่มันไม่มีคนที่ทำให้เราแบบหันไปโฟกัสที่เขามากกว่าสิ่งที่เรากำลังโฟกัสอยู่อะไม่อยากให้มองไปว่าแบบ คือบางคนเขาจะแบบว่าเหมือนเราเรื่องมากทำเป็นแบบเลือกเยอะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะไอ้ว่าคนเราทุกคนอ่ะสามารถเลือกอะไรที่ตัวเราชอบได้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราชอบอ่ะไม่ใช่ว่าเราไม่มีแฟนแล้วเราแบบอะไรเนาะคือคือเราเลือกแล้วว่าเรามีความสุขในแบบนี้ของเราอะค่ะถามว่ากลัวผิดหวังไหมไม่รู้ว่ากลัวหรือเปล่าแต่คิดว่าที่เป็นอยู่เนี้ยโอเคละ